สวัสดีครับ ผมกี้นะครับ กระทิงแดง Racing Team ครับ คอนเซปต์ง่ายๆเลยครับ โหดสัตว์นะครับ สัตว์สัตว์นี่สอเสือแม่นอากาศสอเสือนะครับ ไม่ใช่คำหยาบนะครับ ก็พวกเรารักษาคอนเซปต์ได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับ เมื่อวานนี้มีการซ้อมกันก็ ทุกผมประทับใจนักแข่งทุกคนในทีมนะครับ เพราะไปกันเต็มมาก แล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่ ranking หัวๆกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ qualify แล้วนะครับ แล้วก็ก็ค่อนข้างเตรียมเตรียมตัวมาพร้อมนะครับ เตรียมรถมาพร้อม ร่างกายพร้อมหมด รถแข่งพร้อมหมดนะครับ ทุกอย่างพร้อมหมดไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดก็อยู่ที่คนขับแล้วล่ะครับ แล้วก็สนามนี้ต้องขอบคุณผู้จัดนะครับ ทาง Thailand Drift Series นะครับค่อนข้างจัดได้ประทับใจมาก ถึงจะเป็นสนามแรกที่เป็นราววันนะครับ จัดที่พัทยา ตอนแรกผมมาดูสนามเนี่ยก็หวั่นๆอยู่เพราะว่าเห็นสนามมันเล็ก เขาคิดว่าเอ๊ะจะจัดอะไรได้แต่ออกมาแล้วสนามอย่างนี้นะครับผมเชื่อผมเชื่อว่าคนดูชอบทุกคน เพราะว่าเป็นความเร็วที่ค่อนข้างความเร็วไม่ได้สูงมาก แต่มันขับแบบสะใจมากนะครับ เพราะมันเป็นดริฟต์โค้งยาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งต้องขอบคุณทางรายการผู้จัดอีกครั้งหนึ่งก็คือทางกรรมการผู้จัดเนี่ยจ้างถึงระดับโลกมาเลยนะครับ จะเป็นทั้ง โนมุระเคนนะครับ ก็คนนี้ก็แชมป์โลกไม่รู้กี่หนแล้ว แล้วก็ฝีมือก็ระดับโลกด้วย แล้วก็เป็นนักแข่งด้วย นักแข่งมักจะตัดสินให้กับนักแข่งได้ดีที่สุดอยู่แล้วค่อนข้างชัดเจนนะครับ คนที่สองก็คืออวยโนะนะครับ คนนี้ก็ระดับโลกเหมือนกัน อยู่ระดับหัวหัวของ ดี วัน qualify ได้อันดับหนึ่งหลายครั้งมาก สองคนนี้ถือว่าในโลกใบนี้ผมถือว่าดีที่สุดละนะสำหรับกรรมการก็ดีใจมากที่เรามีกรรมการระดับนี้นะครับ แล้วก็ดีใจมากที่จำนวนนักแข่งมาเป็นร้อยกว่าคันนะครับ นี่ถือว่าตื่นตาตื่นใจมาก แม้กระทั่งคลาส B ที่เพิ่ง qualify เสร็จไปเมื่อกี้นี่หลายๆคนนี่ขับได้เข้าตา เอาเป็นว่า ผมประมาทไม่ได้ครับประมาณนี้นะครับ ก็และคลาส A ก็ขับกันได้เก่งเยอะมหาศาลเหมือนกันก็ ติดตามชมได้เลยครับ สนุกแน่นอนครับ คนไหนพลาดวันนี้ไม่เป็นไรครับ ติดตามผลงานได้ที่ boxza racing dot com ครับ